เอาล่ะสวัสดีคนดูทุกคนนะ นี่ก่อนเข้าเรื่องมีอะไรมาอวดแฮ่ตะแดกล่องจุ่ม <laughs> เห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยแบบว่า ลองเอามาดูดิว่าตัวจริงจะเป็นยังไง ตัวที่อยากได้มากที่สุดเหรอเอาจริงๆคือมันน่ารักหมดเลยนะ แล้วแบบว่าอยากได้หมดทุกตัวเลย แต่ถ้าอยากได้มากที่สุดอ่ะก็จะเป็น ตัวนี้นี่ที่นั่งแล้วก็ตัวแรกตัวนี้ฮะที่อยากได้ <laughs> อยากได้มากสุดแล้ว เพราะฉะนั้นมาเปิดดูกันว่าข้างในเป็นยังไง แน่นอนว่ากล่องสุ่มทุกกล่องก็จะมีการ์ดของตัวเองเนาะ เอาจริงๆนั่นน่ารักนะเว้ย แล้วแบบว่าไม่ต้องมาผมไม่รอลุ้นแล้วกันในเมื่อเห็นการ์ดแล้วมาดูตัวจริงฮะว่าจะยังไง น่ารักไหม แต่แบบว่าอุ้ยดูจากไซส์ถุงนี่คือใหญ่อยู่นะทุกคนเห็นไหมเอ้ย น้อง น่ารักน่ารักมากทุกคนดูดิ เห็นนะ <laughs> น่ารัก เฮ้ยมันโหงานอาร์ตจัดเลยชอบอะไรแบบนี้จังเลยอะเฮ้ยแล้วแบบว่าผิวหนังข้างบนนี่คือมัน ผมอธิบายไม่ถูกอะแต่แบบว่ามันสักๆนะ เดี๋ยวนะเขามีของแถมให้เปล่า ไม่ใช่ของแถมดิเขาเรียกว่าอะไรอะพ็อป มีพ็อปอมยิ้มให้น้องนี่ประมาณนี้ น่ารักดูดิเอ้ยแล้วมีหมีแพนด้าด้วยหมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก <laughs> โอเคมีมาให้อวดแค่นี้แหละปะเข้าเรื่องกันฮะ หลายๆคนน่าจะเห็น thumbnail กันเรียบร้อยนะครับว่าเราจะมาพูดถึงหนังเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะฮะก็คือหนังใหม่ของพี่เดอะร็อกเรานั่นเองนะครับอย่าง Red One นะฮะ มาเข้าเรื่องย่อกันก่อนเลยดีกว่า เรื่องราวของ Red One เนี่ยจะโฟกัสไปที่ตัวของซานตาคลอสนะครับในโลกของแฟนตาซีนี้ที่มีวันใดวันหนึ่งเนี่ยตัวของซานตาคลอสนะครับได้ถูกลักพาตัวไปทำให้หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยแห่งขั้วโลกเหนืออย่าง ตัวของดเวย์นจอห์นสันหรือว่าพี่เดอะร็อกของเราเองฮะต้องร่วมมือกับนักล่าเงินรางวัลที่มีชื่อเสียงดังกระฉ่อนไปทั่วทั้งโลก แสดงโดยตัวของคริสอีแวนนะครับในภารกิจที่เต็มไปด้วยแอคชั่นและก็การเดินทางไปทั่วโลกเพื่อกอบกู้ และก็ปกป้องคริสต์มาสเอาไว้ให้ได้ เรามาพูดถึงตัว ภาพรวมของหนังก่อนแล้วกันนะครับว่าผมชอบหนังเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน ก่อนเข้าไปดูเนี่ยแอบคาดหวังนะ เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นหนังของ The Rock ถูกไหมหน้าของนักแสดงอย่าง ดเวย์นจอห์นสันหรือ The Rock เนี่ยพุ่งโฉบเข้ามาที่โปสเตอร์เลย กับตัวอย่างที่พอได้ดูตัวอย่างเนี่ยมันก็ออกมาดูดีอยู่นะ อีกทั้ง ตัวของผู้กำกับเนี่ยเรื่องนี้ เคยมี ผลงานการ produce เกี่ยวกับ Jumanji The Next Level ด้วย เราก็แอบคาดหวังว่าเอ้ยตัวหนังเนี่ย มันเป็นหนังในธีมคริสต์มาสเนาะส่งท้ายปีนี้ก็อาจจะมันก็อาจจะสนุกหรือว่าอาจจะมากขึ้นหรือว่าเท่ากันกับ Jumanji The Next Level แล้วก็คาดหวังให้มันเป็นแบบนั้นเนาะแต่พอไปดูเนี่ยผมกลับรู้สึก เฉยๆมากกว่า แน่นอนครับว่าผมไม่ได้มีปัญหากับหนังที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ แต่เรากลับมองว่า ตัวบทของหนังที่ส่งกันไปมาของนักแสดงในเรื่องนี้มันน่าเบื่อพอสมควรนะ การที่มันเป็นหนังแฟนตาซีแบบนี้เราก็คาดหวังว่าเราจะได้รับความบันเทิงจากมันมากพอสมควรนะ มาในธีมของคริสต์มาสด้วยเนาะแต่กลับกลายเป็นว่า บทบาทของตัวนักแสดงบทบาทของ dialogue การพูดของตัวละครที่มันชนกันไปชนกันมา มันกลับกลายเป็นว่า มันน่าเบื่อพอสมควรนะ แต่ถามว่ามันแย่ขนาดนั้นไหมสำหรับผมมองว่าไม่เท่าไหร่ ไม่ได้ดี ไม่ได้เลิศ และก็ไม่ได้น่าเกลียดสำหรับหนังเรื่องนี้เนาะภาพรวมก็ประมาณนี้ พูดถึงตัวนักแสดงอย่าง The Rock ก่อนละกันนะครับเดเวนจอห์นสันเนาะในหนังเนี่ยเขารับบทเป็นคอลัมริฟนะครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ยแก มีหน้าที่อารมณ์คล้ายกับบอดี้การ์ดของ ซานตาคลอสคือมันฟังดูเหมือนตลกนะ แต่พอไปดูหนังจริงๆอ่ะมันก็รับได้นะ สิ่งที่ซานตาคลอสแม่งคือมีบอดี้การ์ดอ่ะ อันนี้คือมันอาจจะตลก อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตำนานซานตาคลอสเนี่ยเขามีบอดี้การ์ดอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ พูดถึงตัวของ The Rock นะครับ แน่นอนฮะว่านักแสดง The Rock เนี่ยเป็นนักแสดงที่ เป็นแม่เหล็กของวงการฮอลลีวูดเหมือนกันที่ทำให้ทุกคนทุกฝ่ายเนี่ยไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบต่างก็เข้าตีตั๋วไปดูเพราะ The Rock แน่นอน พอแกมารับบทเป็นคอลัมริฟนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ต่างอะไรจากบทบาทที่แกเคยได้รับก่อนหน้านี้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างในจูแมนจี้ ตัวละครอย่างฮอปในฟาสหรือว่าตัวละครอื่นๆที่แกเคยแสดงมาก่อนหน้านี้อย่างชาแซมก็เหมือนกัน พอมาในเรื่องนี้เรากลับไม่ได้รู้สึกว่ามันคือตัวละครในหนัง เรามองมันเป็น เนี่ย The Rock เนี่ย The Rock เว้ยทุกคน อันนี้คือ The Rock เรามองมันเป็นแบบนั้นจริงๆ หลายๆเรื่องที่แกแสดงนะ คือเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะบูลลี่แกหรืออะไร แต่เรามองว่า เอ้ย เราเห็นหน้านักแสดงคนนี้ปุ๊บอะนี่คือ The Rock คือบทบาทที่แกได้รับส่วนมากก็จะเป็นอะไร นักกล้าม ตำรวจ แข็งแกร่ง เก่ง เรื่องนี้ก็เช่นกัน นะฮะที่แกได้รับบทอะไรแบบนั้น ก็ถามว่ามีน้ำหนักไหมกับตัวละครแบบนี้ ผมมองว่าถ้ามันเป็นนักแสดงคนอื่นอะที่ไม่ได้โด่งดังแบบแก ผมมองว่าเรื่องนี้อาจจะทำเงินได้ไม่สูงเท่าไหร่นะ ในการที่เอาตัวของเดเวนจอห์นสันหรือว่า The Rock เนี่ยเข้ามาเป็นนักแสดงนำเนี่ย มันทำให้ผู้คนอย่างเราตีตั๋วเข้าไปดูแบบอัตโนมัติเลยเว้ยจนเรารู้สึกว่า มันก็คือ The Rock อะพอเข้าไปแสดงในบทของคอลัมน์ดิฟอะมันคือ The Rock เลยเว้ยทุกคนคือ The Rock จริงๆเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นตัวละครนั้นอะคือแกก็แบบหน้าเดียวเนาะเก๊กหน้าเข้มยิ้มหวานอะไรอย่างเงี้ยปกติของแกประมาณนั้นคนต่อไปฮะคริสอีแวนในบทของ ตัวละครชื่อแจ็คมั้งฮะคือในเรื่องเนี่ยตอนต้นเรื่องมาเขาจะย้อนอดีตก่อนว่าตัวละครของแจ็คเนี่ยในอดีตเขาเป็นเด็กแบบไหนเขาเป็นเด็กที่แบบว่าเอ้ยกูไม่ได้เชื่อเรื่องซานตาคลอสอะไรพวกนั้นนะซานตาคลอสแม่งไม่มีอยู่จริงโลกแฟนตาซีไม่มีอยู่จริงทำให้ตัวละครเนี้ยไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรแบบนั้นตั้งแต่เด็กจนโตมาแกก็เป็นหัวขโมยเหมือนเดิมนะ แกอารมณ์เหมือนแฮกเกอร์มากกว่าตัวของคริสอีแวนในเรื่องนี้เหมือนแฮกเกอร์มากกว่าถามว่า จำเป็นต้องเอาคริสอีแวนมารับบทแบบนี้ไหมไม่ บอกเลยว่าไม่เอาใครมาก็ได้จริงๆคือมันไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นนะทุกคนเรากลับมองว่าเอ้ยตัวของคริสอีแวนอะไปเล่นเรื่องอื่นก็ยังได้มันหลุดภาพจำไปเลยนะอย่างถ้าใครได้ดู The Gray Man นะของ Netflix ที่กำกับโดยพี่น้องรุโซ่อะที่นำแสดงโดยและอันสกอตลิงอะอันนั้นผมชอบนะผมชอบคริสอีแวนในบทบาทแบบนั้นมันทำให้ภาพจำของกัปตันอเมริกาของเขาอะ ลบหายไปเลยเว้ยเขาอาจจะติดภาพจำเป็นกัปตันก็จริงนะแต่พอไปเล่นเรื่องอื่นนะเรากลับมองว่าเอ้ยเขากำลังแสดงเป็นตัวละครแบบนั้นอยู่มันต่างจากตัวหลักอย่าง The Rock ที่เรากลับมองว่าเอ้ยเขาแสดงก็คือ The Rock แต่คริสอีแวนก็คือตัวละครนั้นในเรื่องอะไรประมาณนี้เราเลยรู้สึกแบบว่า happy กับการแสดงของตัวคริสอีแวนนะครับแล้วก็ถามว่าต้องมีใครมารับบทแบบนี้ไหมนอกจากเขาได้มีคนมารับได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคริสอีแวนด้วยซ้ำแล้วตัวของบทบาทในเรื่องอ่ะไม่ได้ชูให้ตัวละครเนี้ยมันเด่นขึ้นมากเท่าไหร่เลยมองว่า จะเป็นใครก็ได้ที่มาแสดงในบทของแจ็คอะเลยรู้สึกแบบน่าเสียดายเหมือนกันที่ตัวหนังไม่ได้ส่งบทบาทให้นักแสดงแสดงกลิ่นของเขามากกว่านี้มาสรุปภาพรวม Red One อีกรอบหนึ่งแล้วกันเป็นหนังที่ ดูได้ไหมดูได้แย่ไหมไม่แย่แต่ก็รู้สึกเฉยๆกับมันมากกว่าเราคาดหวังว่ามันจะสนุกพอๆกับจูมันจี้อ่ะเพราะว่าเห็นชื่อผู้กำกับอย่าง คุณเจคใช่ไหมเจคกัสดันเนี่ย มาเป็นคนกำกับในเรื่องนี้เพราะว่าจูมันจี้ The Next Level อ่ะแกเป็นแค่โปรดิวเซอร์ในเรื่องนั้นใช่ป่ะเราก็อยากได้ feel อะไรแบบนั้นมากกว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนก็ได้แต่อยากได้ feel แบบนั้นอีกอย่างหนึ่งคือบทบาทนักแสดงแต่ละคนเนี่ยจืดชืดไปหน่อยบทสนทนาตีกันไปตีมาของคู่หูคนนี้ไม่รู้สึกแบบว่ามันหนักแน่นขนาดนั้นจบไปแล้วก็จบไปไม่ได้มีภาพจำอะไรมากขนาดนั้นและสิ่งที่น่าเสียดายก็คือพูดไปแล้วเนาะกิมมิคโลกแฟนตาซีในเรื่องนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมเนี่ยเสียดายในเรื่องนี้มากที่สุดเลยนะมันมีอะไรให้หยิบยกขึ้นมาเล่าได้มากกว่านี้แต่สิ่งที่ตัวหนังทำคือดราม่าพ่อลูกดราม่าเกี่ยวกับเรื่องนิสัยไม่ดี ดราม่าเกี่ยวกับการผจญภัยของทั้งสองคนนู่นนี่นะว่าเขาไม่เคยเห็นเด็กคนนี้ไปแล้วเขาโตมาเขามองผู้นี้เป็นผู้ใหญ่ไปได้แล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นมากกว่าเลยรู้สึกเสียดายในส่วนตรงเนี้ยคือเขาน่าจะขยี้ในส่วนที่เขามีตรงเนี้ยได้ดีกว่านี้คือคุณมีวัตถุดิบที่แม่งดีมากนะในการที่จะแบบเลือกหยิบมาทำอันนู้นอันนี้ใส่ปรุงแต่งใส่นี่เข้าไปเติมเกลือเข้าไปให้มันมีกลมกล่อมหน่อยเลยรู้สึกแบบว่าตัวหนังเนี่ยมันสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีก แล้วถ้าถามว่าตัวหนังเนี่ย เหมาะสำหรับลงสตรีมมิ่งมากกว่าโรงไหมผมมองว่าเหมาะกว่านะเหมาะกว่าลงสตรีมมิ่งมากกว่าโรงเพราะว่าทุกวันนี้ผู้บริโภคหนังอ่ะเขาเปลี่ยนไปเนาะตามเวลาบางคนก็ยังดูโรงอยู่บางคนก็เอ้ยอีกไม่กี่เดือนหนังก็ออกแล้วรอดูสตรีมมิ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะแต่ถ้าถามผมว่าเรื่องนี้เหมาะกับการดูที่บ้านไหมผมว่าเหมาะนะในการดูแบบว่าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกในแบบของมันแต่ส่วนตัวผมกลับเฉยๆกับหนังเรื่องนี้มากกว่า หนังคริสต์มาสเนี่ยมีปีละครั้งเนาะพอมาเป็นเรื่องนี้ถามว่าจำเป็นต้องดูในโรงไหมจำเป็นต้องday one กับมันไหมจำเป็นต้องลงทุนกับมันไหมผมว่าแล้วแต่คนแล้วกันนะถ้าคนอยากไปดู The Rock ก็ไปดูได้ ส่วนตัวหนังอาจจะให้ความบันเทิงกับคนอื่นได้ดีกว่าผมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวผมกลับมองว่าหนังเรื่องนี้เฉยๆมากกว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวหนังของ Red One เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างคลิปเลยนะผมก็อยากจะอ่านความรู้สึกของแต่ละคนแล้วกันว่ารู้สึกยังไงกับตัวหนังเรื่องนี้คุณอาจจะสนุกเอ้ยคนนี้อาจจะไม่สนุกคนนี้อาจจะเฉยๆเหมือนผมก็ได้อะไรเงี้ยลองคอมเมนต์กันมาแลกเปลี่ยนกันได้ครับที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนฮะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ